สวัสดีค่ะทุกคนกุ๊กกิ๊กเองนะคะ เรามี plan จะไปเที่ยวกันวันพรุ่งนี้ เย้ คือแบบเป็นการเที่ยวที่ฉุกละหุกมาก เพื่อนไปไหมอ่ะ เพื่อนบอกเฮ้ยอยากไปชิวๆขอชิวๆอ่ะเราก็บอกว่าชิวๆไปจ้าชิวๆซึ่งตอนนี้กิ๊กกำลังเก็บของอยู่นะคะ ก็เป็นแบบว่ากระเป๋าลาก แกไปบางแสน2 วัน 1 คืน แกเอากระเป๋าลากไป คืออะไร คือไม่ใช่อะไรทุกคน คือแบบเราเป็นคนที่ชอบมีกระเป๋าเล็กกระเป๋าน้อย เราก็เลยตัดสินใจจากกระเป๋าเล็กกระเป๋าน้อยเป็นกระเป๋าใบเดียวแบบใบใหญ่ไปเลย เราไม่ได้แบบแวะนู่นแวะนี่หลายที่อะเนาะ ก็เลยแบบโอเค งั้นใบเดียว <laughs> มาพูดเท่านี้แหละ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเจอกันนะคะ Let's go สวัสดีตอนเช้าทุกคน ตอนนี้ก็ 10 โมงแล้วก็สายอะเนาะ <laughs> ก็เดี๋ยววันตอน 11 โมงเนี่ยจะไปรับเพื่อนนะคะ ตอนนี้ก็มีเพื่อนอยู่คนหนึ่งก็อยู่ในห้องกับเราด้วย ซึ่งอันยอง เพื่อนคนเดิมในสดนะคะ โอเคก็เดี๋ยวเราจะไปรับเพื่อนอ๋อง ก็คือเพื่อนมีอยู่แค่นี้
เพื่อนมี
<laughs> ไอ้เราจะไปบางแสนกัน
Let's go
Let's go <laughs> เย้ไปรับเพื่อนมาแล้วนะ เตรียมตัวยัง พร้อมไปยัง <laughs> กินข้าว ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่จุดอะไรนะ
อืม
พิพิธภัณฑ์ปะ
พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำบางแสน
เออไปเจอกันที่พิพิธภัณฑ์นะคะ เพราะว่าวันนี้เราจะไปพิพิธภัณฑ์ด้วย แล้วก็ไปหาดวอนไปทุกอย่างเลย
ไปไหน
ไปบางแสน
โอเค ไม่ไป
เออแล้วโอเคเดี๋ยวเจอกันค่ะ บ๊ายบาย เจอกัน เย้เข้ามาแล้วนะจ๊ะ
หัวเหลี่ยมด้วย
หัวหมอเราปักเป้า มิวส์ พูดแล้วยังเดินมาอีก อ๋องดิ พูดแล้วไม่ฟัง อ๋องออกไปจากตู้เดี๋ยวนี้
ความกลิ่นทะเลแบบทะเลอ่ะ ฮะกลิ่นทะเลมาก กลิ่นทะเลแบบ เป็นโซนใหม่ใช่ไหม
อันนั้นคือ อาบแดดหรือ
เอ้ยมันหงายท้องมีใครช่วยมันไหมอะ น้องหงายท้องอะ ช่วยน้องหน่อยได้ไหมอะ มืดมืด มองไม่เห็นเลยเลย โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็จะไปที่พักกันแล้วนะคะทุกคน
ร้อนมาก
จบทริป
ฮะ
อควาเรียม
จบ
จบเที่ยวคอเรียม
จบ
จบเที่ยวอควาเรียมแล้วเดี๋ยวเราไปต่อกันนะคะทุกคน
เรียน
แล้วเจอกันที่พักจ้า
จ้า
ยมมาก
ไหน
โอเคค่ะทุกคนตอนนี้เราก็อยู่กันที่ห้องพักแล้วนะคะทุกคน ซึ่งตอนนี้ก็คือทุกคนแบบ ยมก็เลย มาดู หนังแล้วนะคะ <laughs> แล้วก็ห้องของเราก็จะเป็นโซนประมาณนี้ เป็นเตียงใหญ่ king size นะคะ แล้วเรานอนกัน3คนเราก็เลยเพิ่มเตียงอีก250 บาทนะคะ เดี๋ยวเราไปดูหน้าระเบียงดีกว่า วิวจะดีแค่ไหน นี่วิวของเรานะคะทุกคน โอ้สุดยอดจ้า แสงก็ดี รีบไปไหนก่อน
เราไม่บอกให้กูปิดแอร์ก่อน เอ้าเดี๋ยวนะไปถ่ายตอนไหนวะ
เรากำลังจะไปเล่นน้ำกันนะคะทุกคน เราไปพักผ่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวมาเจอกันตอนเย็นนะคะ พาเพื่อนไปถ่ายรูปก่อนนะคะ
ค่ะเจอกันนะคะ
เจอกันครับ ตอนนี้เราก็เป็นเวลากี่โมงละ
2 ทุ่มปะ
ทุ่มเกือบ2 ทุ่มเนาะเราก็ออกมาหาอะไรกินนะคะทุกคนตอนนี้เราก็มาหาที่นั่งกินนะคะ อยู่ริมทะเลเลยมืดตึบ
มืดมองไม่เห็นเลยของพี่
มืดจริง
โอ๊ยนี่ใครเนี่ย
นั่งกิน มีข้าวผัด แล้วก็ทาโกยากินะคะ เดี๋ยวเราจะไปหาที่นั่งจิบ
แก่นะ
ชิลๆนิดนึง เดี๋ยวขอไปกินข้าวก่อนนะ
ที่กำลังกินอยู่ก็
กินจริงไม่ต้อง
คือ
action take อะไรก็
ข้าวผัดกุ้ง
มีเฟรนช์ฟรายมีหมูเอ้ยมีอะไรนะปลาหมึก
เคบาบ
ปลาหมึก เคบับ มี
ไส้กรอกกินไปแล้ว
ไส้กรอก
ทาโกยากิ
มีซูชิทาโก
ซูชิ
แล้วคือแบบ
ยากิ
มีอะไรเช็ดช้อน
สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคน วันนี้เราก็มาตื่นมาแล้วก็มาอยู่ร้านอาหารใกล้ๆที่พักนะคะทุกคน ถ่ายอาหารให้ดูจ้า นี่นะคะเป็นข้าวต้มนะคะ ไข่กระทะ แล้วก็เป็น
กระดูกกูก็มี
ฮะเก๋า
ไม่กินก็มาแลก
แล้วก็ต้มนะจ๊ะ
หมูกรอบ
กินข้าวกัน
ถามว่าจะไปไหนก็ได้กูไม่ซีเรียสก็ถามเอาแต่ว่า งานไหนก็ดูเอา จะไม่
ผิวออกแดดคือแบบว่า
ไปไหนกิ๊ก
เวอยู่นี่ไง
เวอยู่นี่ไม่ใช่เหรอ
นี่
แล้วนี่คืออะไร
อ้าว ไม่ใช่เวเหรอ
บวยอะ
นี่เว
นั่นคืออะไรอ่ะ แล้วที่เป็น W เนี่ย ไม่ใช่เวเหรอ
ไม่อันนี้เว
อันนี้เวแล้วนั่นเวไหน
เวบวยอะ
เว
เว
งั้นเราก็
ก็เดินอ้อม
ไปเวนี้แล้วกัน เว มีสองทางเข้า
ร้อน นี่มันแดดเที่ยง ไม่ใช่แดดเช้านะทุกคน
คาเฟ่กันจ้า
ใช่นะ
Hi Hi ทุกคนเดี๋ยวเราจะ
น้องน้องน้อง น้องน้องออกไปก่อนน้อง
มาถ่ายเบื้องหลังกันนะคะว่า
น้องน้องน้องออกไปก่อนน้องน้อง
ช่วยจัดการยายป้านี่ที
อุ้ย แรงมากเลย
นะคะตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ร้านเวคาเฟ่นั่นเองนะคะ สั่งงงไปเอ๊ะเอ๊ะ นะคะ
คือตั้งใจทำพินัยกรรมไม่ถูก แก
โอเคทุกคนตอนนี้เราวาร์ปมาอยู่แถวบางใหญ่แล้วนะคะ
ป้ายเขาเขียนอยู่
มาหาข้าวกินก่อนปิดคลิปก็มาบอกลากันก่อน
อ้าวเหรอเพื่อนตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะ
วันนี้เรามากินข้าวที่ตลาดอะไรนะ
ตลาดพระปิ่นสามค่ะ
ตลาดพระปิ่น3ค่ะก็เดี๋ยว
ตลาดซื่อลัง
กินข้าวกันแล้วก็จะแยกย้ายกันกลับบ้านนะคะก็
ไม่ดังไม่ดัง ไม่ดัง
ขอจบคลิปนี้ด้วยกันที่ว่าขอบคุณนะคะที่ดูจบ <laughs> ไว้ติดตามคลิปกันใหม่นะคะ
ของ
บ๊ายบาย